เถรวาทแบบเจตนิกายเนี่ยนิยมบูชาเจดีย์แบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีคติในทางพุทธศาสนาอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเขียนไว้อยู่ที่ไหนนี่คือเรื่อง รู้สึกว่าจะอยู่ในภาคตะวันออกเนี่ยก็คือการสร้างเจดีย์ให้ได้จำนวนเท่ากับพระธรรมขันธ์คือสร้างให้มันมากเหมือนกับพระเจ้าโสกมหาราช84,000 พระธรรมขันธ์เห็นทะเลเห็นที่ไหนทำได้ก็เรียกนั่นที่นั่นเป็นทะเลเจดีย์อย่างที่ท่านอาจารย์วิเชียรเอ่ยถึงเนี่ยนะครับคือพยายามสร้างให้มันรู้สึกว่ามาก เท่ากับพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะครับดังนั้นพื้นที่ในหาดบางแสนในเวลาในงานเทศกาล บางแสนที่ผมทำวิจัยกับพื้นที่นะครับมันเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ทำแบบนั้นได้เห็นทะเลบางแสนนะครับแล้วก็มันมีหน่วยงานต่างมาสร้างเจดีย์แล้วดูมันอลังการมากจบภายใน7 วันอย่างเงี้ยครับมันทำให้มันสอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง การสร้างเจดีย์เท่ากับพระธรรมขันธ์นอกจาก แนวคิดหนึ่งที่ท่านอาจารย์ว่าเมื่อกี้แล้วครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ นี่อย่าง
คงไม่มีประเด็นเพิ่มนะครับก็สำหรับใน
อันนี้ก็
บทความของท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
เยี่ยมเยี่ยมค่ะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ทิพพรนะครับจากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับประเพณีก่อเจดีย์ทรายก็ถือว่าได้อรรถรส
เขามา สอนผมเยี่ยมเลย ไม่ง่วงนะที่นี่
ได้ความรู้นะครับครบถ้วนนะครับ
เขาง่วงง่วงเหมือนกัน
ลำดับต่อไปนั้นนะครับขอนิมนต์นะครับท่านอาจารย์พระมหาฉัตรเพชรสมาจาโรนะครับจากมมร.วิทยาเขต101นะครับใน
โอ้มาจากเราเอ็นดูถาม
ชื่อเรื่องการใช้ภูมิปัญญาด้านโหราศาสตร์สำหรับการดูแลสุขภาพจิตของประชาชนในสังคมไทยปัจจุบันขอนิมนต์ท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ใช่ครับใช่อ๋อเท่าตัวนี้
ครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ วิชิตครับ แล้วก็ ขอเจริญพรครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ ที่ได้มาให้ความรู้ ที่นำในการเขียนบทความต่อไป ครับผม <coughs> พระมหาฉัตรเพชรสมาจารโร เป็นนักศึกษา ปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต สาขาพุทธศาสนาและปรัชญา ของมมร.101ครับ เป็นงานวิจัยบทความ เป็นมือใหม่หัดขับนะครับ ไม่ได้มีชื่อเชี่ยวชาญครับ เป็นการฝึกนะครับวันนี้ ก็แม้แต่ภาษาที่ใช้ก็ยังเป็นภาษา พื้นๆติดทางอีสานหน่อยนะครับอนุรักษ์นิยมหน่อย สำหรับหัวข้อเรื่องที่เป็นบทความที่นำเสนอนะครับ ชื่อว่าการใช้ภูมิปัญญาด้านโหราศาสตร์สำหรับการดูแลสุขภาพจิต ของประชาชนในสังคมไทยปัจจุบัน สำหรับความเป็นมา <coughs> ที่ได้ หยิบยกและเขียนเรื่องนี้ขึ้นก็เพราะว่า ได้เห็นได้รู้ ความเกี่ยวพันเรื่องโหราศาสตร์ ตั้งแต่ อาตมาภาพได้บวช เป็นพระอยู่กับเจ้าวาด เจ้าวาดท่านเป็นนักโหราศาสตร์ แล้วก็มีความสำคัญในชุมชนที่ญาติโยมได้มาพึ่งพาอาศัย มาปรึกษาเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบต่างๆนานา ก็มีทั้งส่วนดีก็คือมีการยกย่องบ้างด่าบ้างเป็นธรรมดา แต่ ท่านก็ใช้ วิชานี้ในการ ดึงคนเข้าวัด แล้วก็ นำปัจจัยส่วนหนึ่งมาสร้างสรรค์วัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรือง อันนี้ ก็เป็นเชิงประจักษ์ในการเห็นของ อาตมาตัวผมเองครับ ส่วนในด้านวิชาการเนี่ย โหราศาสตร์เนี่ย มันเกิดขึ้น ในยุคใดไม่ทราบ จากการค้นคว้า ก็จะเกิดพร้อมกับมนุษย์อยู่ในโลกนี้ มีเป็นศาสตร์ยาวนานมาก เป็นศาสตร์ว่าด้วยเรื่องอนาคต หรือเป็นศาสตร์ว่าด้วยกาลเวลา เราจะย้อนไปถึงครั้งพระพุทธกาลก็จะเห็น อัญญาโกณฑัญญะก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีก็ใช้มันครับ ใช้ตอนไหนพระพุทธเจ้าตอน ลอยฝาบาท เสี่ยงทาย อันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็อัญญาโกณฑัญญะนี่ก็บวช เพราะว่าเชื่อมั่นในศาสตร์ของตัวเอง ที่ไปทำนายทายทักพระพุทธเจ้าว่าจะออกบวชและสำเร็จพระอรหันต์ แล้วก็ตนเองก็มาบวชเพื่อรอ เวลาพระพุทธเจ้าออกบวช แล้วก็ไป บำรุงอุปถากจนได้ตัวเองจนได้เป็นพระอรหันต์องค์แรกในศาสนาพุทธ ก็ถือว่าโหราศาสตร์นี้เป็นตัวช่วยให้เกิดเป็นพระอรหันต์องค์แรก